สวัสดีค่ะ
อุ้ยเขิน
วันนี้เราพาเพื่อนมาเที่ยวนะคะ เพื่อนจะได้ออกจากบ้านบ้าง ตอนนี้อยู่ที่งานเกษตรแฟร์ ปีนี้อะไรนะ 2024 เห็นเลยก็น่ากินไปหมดเลยอ่ะ
ไอ้ที่ต้องซื้อคือต้องซื้อน้ำเปล่า
อันนั้นคืออะไร นมเหรอ
อะไรสกัดเย็นอะไรนั่นนะ อะไรอ่ะ
ไม่รู้ หาน้ำก่อนไหนบอก นี่ไมโลกินไมโลไหม เฮ้ย3 ชิ้น 100อยากกินอ่ะ
แวะไหมล่ะ
แต่ตลาดน้ำก็มีอ่ะ
เลือกเลยค่ะ
กินไหม
No นี่คือเป๋าตังค์
กินไหม
ไม่
ทำไมอ่ะ
เรามาเพื่อหมูกระทะ
อยากกินน้ำลำไย
เอาว่าได้สั่งหมดเลย
เอาด้วยเอาด้วย
เอาขวดนึงค่ะแล้วก็น้ำลำไยแก้วนึง สั่งแล้ว
กลัวไม่ได้กิน
ไหนเอาแบบไหนอะทอดแล้วหรือว่ายัง
เปล่ามาซื้อหอยดอง
เอ้า
มันต้องกินร้านนี้
แล้วบอก
ร้านนี้อร่อย
ว่ามาส้ม
เอาหอยดอง เอาแบบ15พอแล้ว
อันเนี้ยพี่
แค่ลองกิน
อันนี้18
มี15 2อันอะเอา15มา
อันเล็กเหรอ แล้วตอนแรกแวบ
ใจ
เอาแล้วหลอดต้องไว้ข้างบนรุ่นเปล่า เมื่อกี้เขาพูดอะไรนะ
ถึงกับต้องย้อนมาใหม่
ดีไปแล้วกัน
เอ อันนี้อะไรถูกต้อง
โอเค
เอาช็อกโกแลต อุ้ยวันนี้มีอันนี้ด้วย
เอาแล้ว เกิดกิเลสแล้วเอาแล้ว
ครั้งที่แล้วกินมะพร้าวแล้วมันอร่อย แต่ก็อยากกินอันเนี้ย
เลสลองยัง
ยัง เอาอะไร
เละแน่ฟ้า
ไข่ฟ้า
ใครฟ้าเล่นเราแล้ว ผู้เป็นผู้ประสบภัย
ไม่หมุนเลย
แล้วเราจะกินอะไรเราโอนยังไงอะเนี่ย
แล้วทำไงอ่ะ อยากกินอ่ะ อันนี้อยู่ตรงไหนอ่ะ อุ้ย
ยังไงผู้ประสบภัยเรา ผู้ประสบภัย
เอา
ชุดใหญ่ปะ นั่งไหนอ่ะ เต้าหู้เราจะใส่น้ำยาวๆใช่ป่ะหรือว่าไง
อะไรอ่ะ โหระพากินปะ
ใส่แล้วมันเดี๋ยวมันจะเหมือนนั่นอะไรนะ
ก๋วยเตี๋ยว
เขาเรียกว่าอะไร จิ้มจุ่ม น้ำจิ้มน่าจะแซ่บอยู่ปะ
เข้าใจว่าร้านนี้เป็นหมูกระทะนะครั้งที่แล้วมา มันยังไม่เสร็จ
เหรอ
เหมือนแกล้งอ่ะ
กุ้งยังไม่ได้ใส่เลย
อร่อยจริง
อะไรน้ำจิ้มมา
ไม่ล้อเล่นแล้วอันเนี้ย
ยังไม่ได้ชิมเลย อะไร โอ้ส่งไลน์ยังไม่ไปเลยโทรเบอร์ก่อน มันจะอ่านป่ะ เออ เขาแม่ยังไม่ได้โอนมาใช่ไหม หรือโอนมาแล้ว ฮัลโหล พูดไม่จบเลย
แม่เป็นเหมือนกันทุกคนเหรอ
ไอ้กางเกงจะแห้งก่อนกลับบ้าน นี่ทำตัวดี ทำตัวดี
และนี่
เนี่ยมีแฟนแต่แฟนไม่แกะให้ให้คนไม่มีแฟนแกะ
แฟนไม่กินกุ้งแฟนไม่แกะให้
อุ้ย อุ้ยหายช่างมันเถอะ
อร่อยมากจริง
เนี่ยเดี๋ยวเราถ่ายไป
ๆอร่อยขนาดไหนอร่อยขนาดนี้น้ำจิ้มอร่อยมากนี่ทุกคน ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
น้ำจิ้มอร่อยมากร้านอะไรไม่รู้อยู่ในเกษตรนี่แหละเดี๋ยวไปถ่ายข้างหน้าให้อร่อยมาก โอเคเป็นไงบ้างคะหน้ามืดมากเลยอ่ะมึงหน้ามืดมืดจริง โอเค วันนี้ไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย คลิปหน้าไว้เจอกันใหม่นะคะฝากติดตามด้วย
ร้อนมากค่ะ
ใช่ร้อนมาก ดูหน้าเลย
เราต้องพูดอะไรต่อไหม
ไม่รู้
ที่เป็นผู้ประสบภัยหนักมาก
อันนี้เป็น EP แรกนะคะ ถ้าเกิดว่าใครชอบที่เราประสบภัยกัน2คนก็ฝากติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบาย
ตัดไป
บ๊ายบายดิ บ๊ายบาย